สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่อง ราชันเทพเจ้า เรื่องนี้ยาวไปหน่อยแต่สนุกมากๆเลยยี่หนอก็เลยเอามาสรุปย่อๆแล้วเล่าต่อให้ฟังตามสไตล์ของยี่หนอเอง ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเน้อ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากพิชิตมรดกของเซียนชั้นแรกเริ่มได้4แห่ง เจ้าเฟิงก็ตัดสินใจที่จะไปยังมรดกสวรรค์ ซึ่งเป็นมรดกของเซียนระดับสูง ระหว่างทางเขาก็ได้รวบรวมกำลังพล ซึ่งเป็นกองทัพของสัตว์อสูรได้2ฝูง และเมื่อไปถึงที่หมาย เขาก็ได้พบกับคนของกลุ่มองค์ชาย8คนพวกนั้นมากัน3คน เป็นคนตระกูลจี2คน และเป็นเซียนตระกูลเฉาอีก1คน 2คนนี้เป็น8ตระกูลใหญ่ของราชวงศ์ทั้ง3ไล่ให้เจ้าเฟิงไปที่อื่นซะ เพราะพวกตนยึดที่นี่ได้หมดแล้ว จากนั้นก็เข้าไปข้างใน แล้วก็ไล่คนที่เข้าไปก่อนออกมา เจ้าเฟิงบอกให้โจซูเอ๋อรออยู่ข้างนอก ถ้ามีอะไรก็ให้ใช้ค่ายกลในหยก แล้วไปหาองค์ชายเก้า ส่วนตนก็เข้าไปข้างในคนเดียว ระหว่างทางเขาได้ปล้นเอาหยก2ชิ้นจากกลุ่มที่เพิ่งโดนไล่ออกมา จากนั้นก็รู้สึกได้ว่ามีอีก4คนกำลังตามเข้ามาเหมือนกัน จึงตัดสินใจจัดการกับ3คนตรงหน้าก่อน โดยเล็งเป้าไปที่จีไปเป็นคนแรก อีกฝ่ายรับมือไม่ไหวจึงใช้ค่ายกลในหยกหนีไป แล้วเป้าหมายต่อไปของเจ้าเฟิงก็คือคนตระกูลจีอีกคน แต่เซียนไปเหลียนไม่ยอมให้ทำได้ จึงเกิดการต่อสู้กัน ซึ่งเจ้าเฟิงก็สามารถสู้ได้อย่างสูสีกับเซียนไปเหลียนในระยะประชิด และตอนนั้นเองเขาก็ได้แสดงพลังเพลิงมารโลหิตสมบูรณ์แบบออกมา อีกฝ่ายเป็นหนึ่งในคนของ8ตระกูลใหญ่ จึงรู้ดีว่ามันมีพลังขนาดไหน ก็เลยรีบถอยออกแล้วทิ้งระยะห่างกับเจ้าเฟิงด้วยความตกใจ เซียนไปเหลียนรู้ดีว่าเพลิงมารโลหิตสมบูรณ์แบบเป็นหายนะของเคล็ดวิชาต่อสู้ประชิดตัวทั้งหมด ในที่สุดวันนี้เขาก็เข้าใจว่าเทียหงหนานเรียกเจ้าเฟิงไปพบทำไมในวันที่มีศึกชิงตำแหน่งผู้ติดตาม เมื่อเป็นแบบนี้คนที่แพ้อาจจะเป็นเขาซะเอง นั่นทำให้จิตต่อสู้ของเซียนไปเหลียนหมดไป เขายื่นมือมาข้างหน้า แสดงเจตนาให้อีกฝ่ายหยุดก่อน ถึงวันนี้เซียนไปเหลียนจะสามารถต่อสู้กับเจ้าเฟิงจนชนะได้ เขาก็ไม่กล้าฆ่าเจ้าเฟิง เพราะไม่อยากผิดใจกับตระกูลเทีย แต่ในสถานการณ์ที่เขาปล่อยพลังเต็มที่ได้แค่4ส่วนเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ คิดได้อย่างนั้นเซียนไปเหลียนจึงเริ่มเจรจาความร่วมมือกับเจ้าเฟิงด้วยความกระอักกระอ่วนใจ เจ้าเฟิงชะงักไปเล็กน้อยไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะหมดความต้องการที่จะต่อสู้ แต่เมื่อนึกถึงอีก4คนที่กำลังเข้ามา เจ้าเฟิงจึงตัดสินใจเจรจาด้วย โดยขอส่วนแบ่ง7ส่วนเซียนไปเหลียนกัดฟันอย่างไม่ค่อยพอใจ แต่เมื่อนึกบางอย่างขึ้นมาได้ จึงหันไปมองจีเติ้งเทียน และบอกว่าตนขอ3ส่วน อีกฝ่ายเข้าใจได้ในทันทีว่าการร่วมมือกันครั้งนี้เขาจะไม่ได้อะไรเลย แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อเขาไม่มีอะไรจะไปสู้กับทั้งสองคนนั้นได้ เมื่อตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าเฟิงจึงเสนอตัวเป็นคนเปิดทางให้ ความจริงแล้วเซียนไปเหลียนไม่มีประโยชน์กับเจ้าเฟิงเท่าใดนัก แต่ถ้าเขาไล่อีกฝ่ายไปแล้ว ฝ่ายนั้นก็คงจะไปเข้ากับอีก4คนที่กำลังเข้ามา ตัวเจ้าเฟิงเองนั่นแหละที่จะลำบาก เมื่อทั้งสองร่วมมือกัน สัตว์ประหลาดหินกรวดที่ดาหน้าเข้ามาก็ไม่คณามือแม้แต่น้อย เจ้าเฟิงเลือกใช้วิชาดวงตาในการจัดการกับสัตว์ประหลาดพวกนั้น ทำให้เซียนไปเหลียนตื่นตระหนกพร้อมกับสงสัยว่าทำไมเจ้าเฟิงจึงเลือกใช้วิชาดวงตาจัดการกับสัตว์ประหลาด เขาเห็นเพียงแค่ คลื่นพลังสีทองพุ่งออกมาจากตาซ้ายของเจ้าเฟิง แล้วทะลุผ่านร่างสัตว์ประหลาดพวกนั้น เพียงไม่นานทางเดินนั้นก็ว่างเปล่า เหลือไว้เพียงหมอกควันบางเบา หลังจากที่ร่างของสัตว์ประหลาดถูกแสงสีทองทำให้สลายหายไป เพราะสัตว์ประหลาดพวกนี้เกิดมาจากโลกมิติ เจ้าเฟิงจึงสามารถแยกส่วนมันได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้เป้าหมายของเขาลุล่วงแล้ว อย่างแรกคือพิชิตมรดกอย่างรวดเร็วแล้วค่อยหลบหนี อย่างที่สองคือข่มขวัญเซียนไปเหลียน แม้อีกฝ่ายจะบอกว่าร่วมมือกัน แต่เจ้าเฟิงก็ไม่อาจเชื่อใจได้ เขาจึงต้องขู่ให้กลัว โดยการใช้พลังเนตรสีทองให้เห็นว่าแข็งแกร่งเพียงใด ขณะที่เจ้าเฟิงชวนให้ไปต่อ เซียนไปเหลียนยังคงตะลึง เพราะมองวิชาของเจ้าเฟิงไม่ออก ส่วนจีเติ้งเทียนราวกับโดนฟ้าผ่า ตัวแข็งทื่อ นึกถึงแต่เรื่องที่ จีอู่เย่ได้เคยประลองกับเจ้าเฟิงมาก่อนแล้วเล่าให้ฟัง เจ้าเฟิงเรียกฝูงแมงป่องพิษออกมา พวกมันไม่มีความคิด ไม่มีสติปัญญา แต่พลังโจมตีแข็งแกร่งมาก พวกมันรุกคืบไปข้างหน้าเพื่อเปิดทางให้กับผู้เป็นนาย ทั้งสามเข้าไปในส่วนลึกของมรดกด้วยความเร็วสูงสุด ขณะเดียวกันสัตว์ประหลาดหินกรวดก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เซียนไปเหลียนอยากทำประโยชน์บ้าง จึงเป็นฝ่ายพุ่งออกไปเปิดทางให้ ไม่นานทั้งสามก็ไปถึงปลายทาง ซึ่งด้านหน้ามีสัตว์ประหลาดหินกรวดขั้นเซียนขวางอยู่ เซียนไปเหลียนจึงชักชวนเจ้าเฟิงให้ลงมือพร้อมกัน เมื่อทั้งสองเริ่มลงมือโจมตีด้วยพลังอันรุนแรง จึงได้รู้ว่ามันมีพลังในการคืนชีพ สามารถคืนสภาพตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เจ้าเฟิงวิเคราะห์โครงสร้างของมันแล้ว รู้สึกว่าไม่ต่างกันกับตัวอื่นๆ ที่เขาจัดการไปแล้ว จึงเล็งตาซ้ายไปที่หัวใจของมัน แล้วปล่อยลำแสงสีทองทะลวงเข้าไปในนั้น เพียงครู่เดียว ตัวของสัตว์ประหลาดก็สูญสลายไป เหลือเพียงผลึก3ชิ้นที่ปรากฏขึ้นตรงตำแหน่งหัวใจของมันเท่านั้น มันคือผลึกเซียนระดับล่างนั่นเอง เมื่อผลึกเซียนถูกชิงไปสัตว์ประหลาดก็เกิดใหม่ไม่ได้อีก เจ้าเฟิงเก็บผลึกเซียนเข้าไปไว้ในมนตราอากาศท่ามกลางสายตาอิจฉาริษยาจากอีกสองคนตัวเซียนไปเหลียนเองแม้ว่าจะเป็นถึงเซียนแต่ก็มีผลึกเซียนไม่กี่ชิ้นแต่ตอนนี้เจ้าเฟิงกลับได้ไปครองถึง3ชิ้นอย่างง่ายดายนั่นทำให้เขาเกือบลืมตัวลงมือชิงแย่งเอามาแต่ก็เปลี่ยนใจมาเป็นการใช้เรื่องข้อตกลงมาถามหาความชอบธรรม
เจ้าเฟิงทรัพยากรในมรดกเซียนแบ่งเจ้า7ข้า3ในตอนนี้เจ้าเอาผลึกเซียนระดับล่างไปทั้งหมดหมายความว่าอย่างไร
แน่นอนว่ามรดกท่าน3ข้า7แต่นี่คือสิ่งที่ข้าได้จากสัตว์อสูรที่ข้าสังหารเอง คำตอบของเขาทำให้อีกฝ่ายถึงกับพูดอะไรไม่ออกจากนั้นทั้งสามก็เข้าไปในห้องโถงใหญ่ทันทีที่เข้าไปพลังชะตามังกรก็หลั่งไหลพรั่งพรูเข้าไปในหยกบนร่างของพวกเขาแต่ไม่นานก็หยุดเซียนไปเหลียนอดสงสัยไม่ได้เพราะมันน้อยกว่าที่คิดไว้มากทันใดนั้นเองสายตาของทั้งสามก็ไปเจอเข้ากับแสงคลื่นน้ำสามลูกที่ลอยล่องอยู่กลางอากาศจากนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น
ข้าแสดงความยินดีกับพวกท่านที่ผ่านด่านสำเร็จ แต่ไม่ผ่านเงื่อนไขผู้รับสืบทอดด้วยเหตุนี้จึงมอบของล้ำค่าให้ท่านผู้พิชิตได้เพียง3สิ่งเท่านั้น
สิ่งที่กำลังส่งเสียงอยู่ก็คือเจตจำนงที่หลงเหลือของโลกมิติซึ่งเจ้าเฟิงเพิ่งจะรู้เป็นครั้งแรกว่ามีแบบนี้ด้วยเซียนไปเหลียนก็เลยอธิบายให้เจ้าเฟิงฟังว่าหลังจากที่โลกมิติส่วนตัวค่อนข้างเสถียรและมั่นคงแล้วเซียนจะประทับเจตจำนงของตนลงไปในนั้นให้เป็นผู้ดูแลเมื่อพูดถึงผู้ดูแลเจ้าเฟิงก็นึกถึงแมวขโมยตัวน้อยขึ้นมาซึ่งตอนนี้มันคอยช่วยเจ้าเฟิงดูแลทุกอย่างในมิติมนตราอากาศอยู่เจ้าเฟิงลูบคางในท่าทางครุ่นคิดแล้วเอ่ยขึ้นมาบ้าง
ดูท่าแล้วเศษเสี้ยวเจตจำนงที่หลงเหลือในโลกมิติแห่งนี้ ยังคงยึดความปรารถนาของเซียนตอนที่มีชีวิตอยู่ก็คือคัดเลือกผู้พิชิตมรดกอย่างเข้มงวด
และนี่คือสาเหตุที่ทั้งสามได้พลังชะตามังกรเพียงน้อยนิดสรุปว่าถ้าไม่ทำลายเจตจำนงนี้ทั้งสามก็จะได้ของมาแค่3อย่างที่มันมอบให้เท่านั้นแต่ถ้าคิดจะโจมตีเจตจำนงก็จะผนึกกำลังกับพลังทั้งหมดของโลกมิติฆ่าทุกคนอย่างง่ายดายเจ้าเฟิงพิจารณาของ3อย่างด้วยแววตาครุ่นคิดอย่างแรกคือเคล็ดวิชาสวรรค์เก็บปราณถัดมาคือหญ้าโอสถสีแดงหน้าตาน่าเกลียดต้นหนึ่งอย่างสุดท้ายคือผลึกเซียนระดับล่าง10ชิ้น ตอนนั้นเองเซียนไปเหลียนก็เอ่ยขึ้นมาบอกเจ้าเฟิงว่าเขาขอเคล็ดวิชาสวรรค์เก็บปราณส่วนอีกสองอย่างเจ้าเฟิงเอาไปได้เลยคิ้วสองข้างของเจ้าเฟิงขมวดมุ่นเขาไม่ได้พอใจในของสามอย่างนี้เลยเซียนไปเหลียนคิดว่าเจ้าเฟิงไม่พอใจที่ตนขอเคล็ดวิชาไปจึงเตรียมจะเปลี่ยนของที่เลือกแต่เจ้าเฟิงกลับตอบตกลงแล้วเข้าไปเก็บของของตนมาซะงั้นเมื่อเจ้าเฟิงสัมผัสกลุ่มแสงที่ห่อหุ้มของเอาไว้มันให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่ซินหวูเฮิงใช้ไม้อ่อนสลายพลังของเขาในมิติเทพลวงตาพลังกายของเขาถูกเสวียนอ้าวสายน้ำสลายไปจนหมด เซียนไปเหลียนก็เผชิญกับปัญหาเดียวกันแต่พวกเขาไม่มีเวลาแล้วเจ้าเฟิงจึงโคจรสายเลือดเพลิงมารโลหิตแล้วซัดหมัดอัศนีศักดิ์สิทธิ์เข้าไปทำให้กลุ่มแสงนั้นแตกออกเขาจึงได้ผลึกเซียน10 ชิ้นมาก่อนไม่นานจากนั้นเซียนไปเหลียนก็ใช้เคล็ดวิชาธาตุไฟตามเจ้าเฟิงก็ทำให้เขาได้สมบัติมาไว้ในมือเหมือนกันและทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าให้พวกเขาทิ้งสมบัติทั้งหมดไว้ซะจีเติงเทียนมีสีหน้าตึงเครียดมองไปทางเจ้าเฟิงกับเซียนไปเหลียนแต่เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนไม่ได้เกรงกลัวแม้แต่นิดเดียวเขาก็สงบใจลงได้ ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ได้รู้ว่าแต่ละคนเป็นใครกันบ้างฝ่ายนั้น นำโดยเซียนมารทมิฬแห่งวังเก้านิระยะและผู้ที่ตามมาคือปฐมเซียนอีก3คนเซียนมารจ้องไปที่โอสถสีแดงแล้วจึงพูดออกมาว่านั่นคือบุปผาปีศาจสามภพแล้วยังหันมาบอกกับเจ้าเฟิงอีกว่ามันไม่มีประโยชน์กับเขานักจงยกให้ตนซะแล้วบุญคุณความแค้นระหว่างเจ้าเฟิงกับวังเก้านิระยะวันนี้ตนจะไม่เข้าไปยุ่งที่เขาต้องใช้การต่อรองก่อนแทนที่จะแย่งชิงเลยก็เพราะเกรงว่าเซียนไปเหลียนที่อยู่ข้างๆจะช่วยเจ้าเฟิงส่วนเจ้าเฟิงก็รับข้อเสนออย่างง่ายดายสร้างความงุนงงให้กับอีกฝ่ายไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะสมบัติตรงหน้าสำคัญกว่าจึงรีบจัดการทำลายกลุ่มแสงนั้นเพื่อเอามันมาแต่แล้วในกลุ่มแสงก็มีแมวขโมยตัวหนึ่งโผล่มาแสยะยิ้มให้เขาก่อนที่จะเก็บเอาบุปผาปีศาจสามภพไปกว่าเซียนมารจะนึกได้แมวตัวนั้นก็หายไปแล้วส่วนเจ้าเฟิงก็รีบใช้ปีกแสงบินหนีไปอย่างรวดเร็วเซียนมารโกรธเกรี้ยวอย่างมากจึงรีบพุ่งตามเจ้าเฟิงไป เซียนไปเหลียนระเบิดเสียงหัวเราะลั่นเมื่อเห็นว่าเซียนมารทมิฬเองก็โดนเจ้าเฟิงปั่นหัว เซียนมารทมิฬเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในขอบเขตเทวาเร้นลับชั้นแรกเริ่มของวังเก้านิระยะทั้งยังมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทะลวงผ่านชั้นต้นแล้วด้วยเมื่อกองกำลังขององค์ชาย13ถูกล่อไปทางอื่นเซียนไปเหลียนกับจีเติ้งเทียนจึงมีโอกาสหนีได้ ในการทดสอบคัดเลือกรัชทายาทวังเก้านิระยะได้ตำแหน่งมา2ตำแหน่งก็คือเซียนมารและปฐมเซียนอู้ผู้อาวุโสซีเผิงระหว่างนี้เจ้าเฟิงใช้ใบและเมล็ดบัวฟ้าวารีครามส่วนหนึ่งเขาจะไม่ยอมมอบบุปผาปีศาจสามภพให้กับวังเก้านิระยะเด็ดขาดอีกฝ่ายยังคงตามล่าเขาพร้อมกับบอกว่าถ้ามอบบุปผาให้ก็จะไม่ทำร้ายเจ้าเฟิงในการทดสอบอย่างแน่นอนซึ่งเจ้าเฟิงก็ไม่เชื่ออีกฝ่ายจึงเริ่มลงมือทันทีเจ้าเฟิงกระตุ้นปีกแสงอัศนีผ่านฟ้าแล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามันถูกจำกัดไปส่วนหนึ่งแต่ความเร็วของอีกฝ่ายกลับไม่ได้รับผลกระทบมากนักทั้งสองฝ่ายไล่ตามกันไปจนถึงทางออกเจ้าเฟิงก็พบว่าโจซู่เอ๋อไม่อยู่ตรงนั้นแล้วจึงคิดว่าเซียนมารคงบีบให้นางใช้ค่ายกลในหยกคุ้มกัน เมื่อออกมาได้ก่อนเจ้าเฟิงก็เตรียมตั้งรับคนที่จะตามมาด้วยเพลิงวายุอัศนีเนตรเทพเจ้าทันทีที่อีกฝ่ายปรากฏกายขึ้นเขาก็ตรึงเป้าหมายได้และซัดพลังใส่ทำให้เพลิงเนตรสีม่วงพร้อมกลิ่นอายอัศนีเทวะพุ่งทะยานไประเบิดบนร่างของเซียนมารทมิฬ มงกุฎบนหัวของฝ่ายนั้นเปล่งแสงออกมาช่วยให้การโจมตีดวงวิญญาณลดลงแต่พลังอัศนีเทวะไม่สามารถกำจัดออกไปได้ โคมบุ้ม ดวงวิญญาณและมงกุฎของเซียนมารทมิฬเสียหายไประดับหนึ่งจากนั้นเจ้าเฟิงก็ใช้กายศักดิ์สิทธิ์อัศนีเตรียมพร้อมสู้กับอีกฝ่ายทั้งสองต่อสู้กันอยู่ครู่หนึ่งเจ้าเฟิงก็ตระหนักได้ว่าเซียนมารทมิฬแข็งแกร่งกว่าเซียนไปเหลียนมากแล้วก็ยังชำนาญเคล็ดวิชาความเร็วไม่สู้ประชิดตัวกับเขาเลย เมื่ออีกฝ่ายไม่สู้ระยะประชิดด้วยเจ้าเฟิงก็โคจรสายเลือดเพลิงมารโลหิตแล้วพุ่งเข้าไปใกล้ฝ่ายนั้นซะเองเลยซึ่งเซียนมารทมิฬเองก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเจ้าเฟิงกับตระกูลเถี่ยมาก่อนแล้วแต่วังเก้านิระยะไม่ได้เกรงกลัวตระกูลเถี่ยเขายังคงลงมือกับเจ้าเฟิงเต็มที่ทั้งสองปะทะกันจนเกราะสายฟ้าของเจ้าเฟิงแตกออกแต่เซียนมารทมิฬกลับไม่ได้รับผลสะท้อนกลับใดๆกลายเป็นวิชาของอีกฝ่ายที่กำลังโจมตีไปยังร่างของเขาแต่เจ้าเฟิงก็ไม่กลัวยังคงพุ่งเข้าไปโจมตีเซียนมารทมิฬไม่หยุดแต่แล้วก็ต้องโดนพลังอำนาจของอีกฝ่ายกดดันทำให้ร่างกายหนักอึ้งตอนนี้เองที่เจ้าเฟิงเพิ่งสังเกตเห็นบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลแต่เขากลับตัวไม่ทันเสียแล้วเพราะอีกฝ่ายได้เรียกโลกมิติส่วนตัวออกมากักขังเขาเอาไว้แล้วเจ้าเฟิงทั้งตกใจและสงสัยปกติแล้วโลกมิติไม่น่าจะแนบเนียนขนาดนี้เพราะที่นี่คือโลกบรรพกาลที่เก่าแก่ เซียนมารทมิฬเห็นสีหน้าฉงนสงสัยของเจ้าเฟิงก็หัวเราะออกมาเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าถูกแล้ว เมื่ออยู่ที่นี่จักรพรรดิทั่วไปจะแสดงพลังออกมาได้มากที่สุด5ส่วน ขีดจำกัดของเซียนอยู่ที่6ส่วน แต่เจ้าคิดว่าวังเก้านิรยะไม่ได้เตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้หรือวังเก้านิรยะเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ไว้นานแล้ว เราเก็บสะสมมาเป็นเวลานับหมื่นปี แล้วยังยอมจ่ายไปเป็นจำนวนมาก เพื่อสร้างสมบัติที่เหมาะกับเงื่อนไขต่างๆของมิตินี้ พลังที่ข้าแสดงออกมาในตอนนี้เกือบจะถึง8ส่วน นอกจากเซียนที่มีสมบัติล้ำค่าแบบเดียวกันข้าก็อยู่ได้โดยไร้เทียมทาน ตายซะเถอะเจ้าฟง พูดจบก็โบกมือพาเอาพลังมหาศาลกดดันเจ้าเฟิงจนกระดิกตัวไม่ได้ เขาแสดงท่าไม้ตายในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นิรยภูมิออกมาทำให้ตรงหน้าของเจ้าเฟิงมีหลุมดำหลุมหนึ่งปรากฏขึ้น แต่ทันทีที่ฝ่ามือหนึ่งของเซียนมารทมิฬกำลังจะตบลงบนร่างของเจ้าเฟิง เขาก็ใช้พลังเคลื่อนย้ายมิติทำให้พลังของฝ่ามือนั้นหายไปต่อหน้าต่อตาเซียนมารทมิฬชะงักไปเล็กน้อย ในข้อมูลเขามีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าเฟิงอยู่ แต่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงการโจมตีของลำแสงทมิฬที่เป็นเศษเสี้ยวหายไป แล้วลอยผ่านหัวเขาไปพอดี แม้จะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนัก แต่การถูกกระบวนท่าของตัวเองทำร้ายเข้า ถือเป็นความอัปยศที่เซียนมารทมิฬไม่เคยเจอมาก่อน แต่เขาก็ไม่ได้โง่ เห็นแค่นั้นก็รู้แล้วว่าเจ้าเฟิงเคลื่อนย้ายได้แค่ของเล็กๆ เขาจึงโจมตีให้ใหญ่ขึ้น1ใน3ที่กำลังดูเหตุการณ์อยู่ก็คือปรมาจารย์ศาสตร์การแพทย์ของตระกูลตวนมู่ เขาตื่นตะลึงอย่างมากเมื่อเห็นในความแข็งแกร่งของเจ้าเฟิง ขณะที่ซีเผิงซึ่งเป็นคนของวังเก้านิระยะกำลังยิ้มเยาะขณะมองเจ้าเฟิงที่ถูกบีบคั้นและคิดว่านี่แหละคือจุดจบของคนที่ดูแคลนวังเก้านิระยะ สีหน้าของเจ้าเฟิงหนักอึ้ง เขาไม่เคยคิดเลยว่าบนร่างของเซียนมารทมิฬจะมีสมบัติล้ำค่าที่สอดคล้องกับมิติบรรพกาล ตอนนั้นเองเจ้าเฟิงก็ตระหนักขึ้นได้ว่าในเมื่อวังเก้านิระยะยังมีสมบัติล้ำค่าแบบนี้ได้ขั้วอำนาจที่แข็งแกร่งอื่นๆก็น่าจะมีเหมือนกัน ตอนสู้กับเซียนไปเหลียน เจ้าเฟิงใช้ปราณแท้ไปมาก และตอนบุกไปเอาบุปผาปีศาจก็ใช้พลังดวงตาไปมากเหมือนกัน และก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะมีลูกไม้อะไรอีก ส่วนมนตราอากาศก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นเจ้าเฟิงจึงไม่ลังเลแม้แต่น้อยที่จะใช้ค่ายกลในหยก นั่นทำให้เขากลับไปหาองค์ชายเก้าได้อย่างปลอดภัย เซียนมารทมิฬแม้จะเสียดาย แต่ก็คิดว่านี่ไม่ใช่โอกาสเพียงครั้งเดียว เจอกันครั้งหน้า เจ้าเฟิงก็ไม่มีความช่วยเหลือจากหยกแล้ว ถึงตอนนั้นเขาก็จะฆ่าเจ้าเฟิงได้อย่างง่ายดาย ในตอนนั้นกลุ่มขององค์ชายเก้าอยู่ที่พื้นที่ด้านนอกของพื้นที่ต้องห้าม หุบเขาวายุทมิน ทั้งสี่คนกำลังแอบอยู่ในหินยักษ์ที่ลับตาคน ขณะที่กำลังปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงกลุ่มคน3คนที่เข้ามาในพื้นที่ เมื่อต้องตัดสินใจที่จะเข้าไปในหุบเขา ตาเฒ่าอิงก็จนปัญญาไม่รู้ว่าควรจะพาใครเข้าไปด้วยจิงข่ายถึงจะแข็งแกร่งมีความมุ่งมั่นแต่ก็ขาดความมั่นใจส่วนโจซู่เอ๋อผู้อ่อนแอยิ่งไม่ต้องพูดถึงขณะที่องค์ชายเก้านั้นจะให้เข้าไปเสี่ยงขนาดนี้ไม่ได้เขาไม่มีพลังค่ายกลในหยกให้ว้าไปหาคนอื่นได้เหมือนกับผู้ติดตามแต่ตราจำลองของพวกเขาสามารถใช้ติดต่อภายนอกเพื่อขอยอมแพ้และพาสมาชิกทุกคนกลับออกไปได้อย่างปลอดภัยเมื่อพิจารณาให้ดีแล้วมีแต่ตาเฒ่าอิงกับจิงข่ายที่เข้าไปในนั้นได้แต่กำลังรบที่มีเพียงแค่2คนก็น้อยจนเกินไปอย่าว่าแต่รับมือกับอันตรายในเขตพื้นที่ต้องห้ามเลยแค่เจอกองกำลังอื่นก็ไม่น่าจะรับมือไหวแล้ว โจซูเอ๋อจึงแนะนำให้ตัดใจอย่าเข้าไปเสี่ยงเลยแต่แล้วขณะที่ทุกคนกำลังกระวนกระวายคิดไม่ตกอยู่นั่นเองคนที่พวกเขาคิดไม่ถึงก็โผล่มา ทั้งสี่ต่างร้องเรียกชื่อเจ้าเฟิงขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงกันจากนั้นจึงถอนหายใจกันอย่างโล่งอกพวกเขาต่างก็รู้ถึงสถานการณ์ของเจ้าเฟิงจากโจซู่เอ๋อจึงค่อนข้างกังวลและเมื่อได้รู้ว่าเจ้าเฟิงได้ประมือกับเซียนมารทมิฬจนถูกบีบให้ใช้ค่ายกลทุกคนก็ชะงักไปพร้อมกันเพราะอีกฝ่ายถูกจัดให้เป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในการคัดเลือกครั้งนี้ เมื่อไต่ถามกันตามสมควรจบแล้วตาเฒ่าอิงก็ถามความเห็นของเจ้าเฟิงเกี่ยวกับพื้นที่ที่พวกตนกำลังเล็งอยู่เจ้าเฟิงจึงเสนอว่าตนตาเฒ่าอิงและจิงข่ายจะเข้าไปข้างในให้องค์ชายเก้ากับโจซู่เอ๋อรออยู่ข้างนอกแต่ตรงนี้ยังไม่ลับมากพอเจ้าเฟิงจึงแนะนำที่ซ่อนตัวใหม่นั่นทำให้ดวงตาของตาเฒ่าอิงส่องประกายอย่างมีความหวังขึ้นมาเพราะที่ตรงนั้นเป็นที่ที่เขาคิดว่าเป็นที่ซ่อนตัวที่ปลอดภัยมากเขาไม่คิดเลยว่าเจ้าเฟิงจะหาที่ดีๆแบบนี้เจออย่างรวดเร็วเมื่อตกลงกันได้ตามนั้นตาเฒ่าอิงก็ให้สัญญาณว่าจะทำตามแผนขณะที่จิงข่ายทำท่าอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่พูดเขาคิดว่าปรมาจารย์นักฝึกสัตว์คนหนึ่งไม่น่าจะทำให้กองกำลังเล็กๆของพวกเขามีข้อได้เปรียบเพิ่มขึ้นแต่ก่อนที่จะไปตาเฒ่าอิงไม่ลืมที่จะบอกให้เจ้าเฟิงเอาพลังมังกรของตนให้องค์ชายเก้าก่อนเจ้าเฟิงก็ทำตามแต่โดยดีเพราะเขาไม่ได้สนใจมันอยู่แล้ว ทันทีที่ได้เห็นหยกของเจ้าเฟิงทุกคนก็ต้องตกตะลึงมันเป็นประกายโปร่งใสลวดลายมังกรขยับวูบวาบแสดงให้เห็นว่าในนั้นมีพลังชะตามังกรอัดแน่นอยู่ตอนโจซู่เอ๋อกลับมาหยกของนางก็ทำให้ทุกคนตกตะลึงไปทีหนึ่งแล้วแต่ของเจ้าเฟิงนี่มากกว่าไม่รู้กี่เท่าจิงขายหน้าเจือนลงเดิมทีเขาคิดว่ากลุ่มของตนน่าจะเก็บเกี่ยวได้มากที่สุดไม่คิดเลยว่าสิ่งที่พวกเขาเก็บเกี่ยวได้จะน้อยกว่ากลุ่มที่เขาคิดว่าอ่อนแอที่สุดไปมาก หลังจากเคลื่อนย้ายพลังชะตามังกรเสร็จทั้งสามก็มุ่งหน้าเข้าไปในพื้นที่ต้องห้าม ในพื้นที่นั้นมีลมมีดที่สามารถสังหารราชันระดับสุดยอดได้อย่างง่ายดายและยิ่งลึกเข้าไปก็ยิ่งแข็งแกร่งต่อให้เป็นกายศักดิ์สิทธิ์ของเซียนก็รับไม่ไหว เจ้าเฟิงถึงกับตื่นตะลึงเมื่อเห็นว่าในลมมีดมีไอมืดมิดกลุ่มหนึ่งทะลักเข้าไปในดวงวิญญาณถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งพอก็จะโดนไอมีดกระตุ้นความมืดในก้นบึ้งของหัวใจจนนิสัยผิดเพี้ยนไป เมื่อรู้ถึงความสามารถนี้ของไอมีดจิงข่ายถึงกับตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวทั้งสามยังคงมุ่งหน้าเข้าไปเรื่อยๆทีละก้าวด้วยความระแวดระวังเข้าไปได้ไม่ไกลนักก็เจอเข้ากับยาวายุทมินซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าชั้นเยี่ยมที่ใช้ในการฝึกวิชาสายมารธาตุลมเจ้าเฟิงเด็ดมันมาเก็บไว้ซึ่งตาเฒ่าอิงก็เตือนว่ายาต้นนั้นได้รับอิทธิพลจากลมมีดซึ่งมีไอมืดของมันขจัดออกได้ไม่ง่ายนักเจ้าเฟิงตอบสั้นๆเพียงแค่ว่าข้ารู้แล้วจากนั้นก็เด็ดต่ออีกต้นจิงขายเห็นแบบนั้นก็ได้แต่ส่ายหน้าให้กับความดื้อด้านของเจ้าเฟิงเขาไม่เข้าใจว่าทำไมตาเฒ่าอิงถึงได้มั่นใจในตัวเจ้าเฟิงนักทันใดนั้นทั้งสามก็สัมผัสได้ถึงระลอกวิญญาณที่แปลกประหลาดตาเฒ่าอิงกับจิงข่ายรีบพุ่งเข้าไปปะทะไว้แล้วก็ปรากฏเป็นร่างของสัตว์ประหลาดสีดำในรูปลักษณ์มนุษย์ที่แผ่ราไปกับพื้น แยกเขี้ยวใหญ่ยักษ์ด้วยท่าทีหิวโหยหน้าตาบิดเบี้ยวราวกับไม่ได้กินอะไรมานานมากขณะที่จิงข่ายกำลังสั่นสะท้านด้วยความกลัวและสงสัยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่เขาก็ปล่อยลำแสงสีทองมากมายแทงทะลุตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปแต่ก็ไม่ส่งผลอะไรกับมันมากนักสร้างความตื่นตระหนกให้กับจิงข่ายอีกครั้งเขาไม่เข้าใจว่าทำไมวิชาของตนจึงไม่มีผลลัพธ์อะไรเลยสัตว์ประหลาดตัวนั้นคำรามใส่จิงข่ายทันใดนั้นลมมีดก็พุ่งเข้าไปหาเขาจิงข่ายโบกมือเอาเถาวัลย์ยักษ์แถวนั้นมาใช้เป็นโล่กำบังให้ตนแต่เขาก็โดนไอมืดในนั้นโจมตีวิญญาณแต่เท้าอิงร้องบอกกับอีกสองคนว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นคือปีศาจลมมีดเป็นร่างรวมระหว่างลมมีดกับวิญญาณต้องโจมตีในชั้นดวงวิญญาณเท่านั้นจึงจะได้ผล จากนั้นเขาก็ชี้นิ้วส่งพลังไปโจมตีจุดสำคัญของปีศาจตนนั้น มันส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาก่อนที่ร่างกายจะแตกสลายกลายเป็นผุยผง หลังจากเรื่องราวคลี่คลายจิงขายก็หันไปบอกเจ้าเฟิงที่กำลังลุกขึ้นจากการเก็บหญ้า
เจ้าเป็นนักฝึกสัตว์อย่าอยู่ห่างจากพวกเรา
แต่เจ้าเฟิงไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดกลับหันไปสนใจหินแร่สีดำก้อนเล็กๆที่โผล่ออกมาจากกำแพงด้านหน้านั่นทำให้จิงขายโกรธมากที่โดนมองข้ามเมื่อเข้าไปอีกหน่อยทั้งสามก็ได้เจอกับคนกลุ่มหนึ่งฝ่ายนั้นชวนให้พวกเขาร่วมมือกับตนเพื่อเสาะหาโอกาสในพื้นที่นี้ซึ่งตาเฒ่าอิงก็เห็นดีด้วยจึงเดินเข้าไปหาสามคนด้านหน้าจึงได้รู้ว่าคนพวกนั้นเป็นคนขององค์ชายหกผู้นำของกลุ่มอยู่ในระดับปฐมเซียนเป็นผู้อาวุโสคุมกฎของสำนักสามดาวอีกคนก็เป็นปฐมเซียนส่วนคนที่พลังต่ำสุดเป็นจักรพรรดิที่อายุไม่มากนักฝ่ายนั้นถึงกับตกใจเมื่อเห็นว่าฝ่ายที่มาใหม่มีราชันอยู่ด้วยพวกเขาค่อนข้างตกใจที่ราชันคนนั้นซึ่งก็คือเจ้าเฟิงนั่นแหละสามารถเข้ามาในนี้ได้ ผู้เฒ่าชุดสีม่วงคนหนึ่งบอกกับตาเฒ่าอิงว่าพวกตนเพิ่งเจอถ้ำแห่งหนึ่งและกำลังจะเข้าไปแต่ก็ต้องเผชิญกับปีศาจลมมีดจำนวนมากตาเฒ่าอิงจึงตอบกลับไปว่าจะขอไปสำรวจสักหน่อยผู้เฒ่าชุดม่วงจึงนำทุกคนไปที่หน้าปากถ้ำอีกครั้งจากนั้นจึงค่อยๆก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวังเข้าไปได้ไม่ไกลจักรพรรดิในกลุ่มนั้นก็ส่งเสียงร้องตะโกนออกมาอย่างทรมานจิงข่ายเองก็มีสีหน้าบิดเบี้ยวแต่เจ้าเฟิงกลับผ่าเหล่าผ่ากอยังคงมีสีหน้าสบายดีอยู่สร้างความประหลาดใจให้กับปฐมเซียนฝ่ายนั้นอย่างมากพวกเขาคิดว่าเจ้าเฟิงคงมีของป้องกันตัวชั้นเยี่ยมเดินผ่านเข้าไปอีกไม่กี่ก้าวก็กลายเป็นว่าเข้าไปอยู่ใจกลางโลกหิมะที่หนาวเหน็บ ตรงหน้ามีวังน้ำแข็งตั้งอยู่แต่ทุกคนก็ไม่ได้เจอกับด่านทดสอบอะไรจึงคิดว่าด่านต่างๆน่าจะถูกทำลายไปแล้ว ทันใดนั้นเองจักรพรรดิหนึ่งเดียวในกลุ่มก็เห็นบางอย่างจากรอยแตกเล็กๆจึงรีบพุ่งเข้าไปในพระราชวังน้ำแข็งอย่างรวดเร็วและสิ่งที่เขาเห็นก็คือมรดกอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาก็ได้ค้อนสีดำอันหนึ่งมาครองอย่างง่ายดายจากนั้นคนอื่นๆก็ตามเข้าไปในพระราชวังซึ่งกลางโถงของวังมีโลงน้ำแข็งที่ข้างในมีโครงกระดูกร่างหนึ่งนอนอยู่ข้างโครงกระดูกมีแหวนทองอยู่วงหนึ่งทุกอย่างดูง่ายดายไร้อุปสรรคจนฝ่ายที่มาก่อนนึกเสียดายที่ไปชักชวนกลุ่มของเจ้าเฟิงมาด้วยผู้เฒ่าชุดม่วงจึงเริ่มเจรจาข้อตกลง
ข้าเป็นคนพาพวกเจ้ามาในโลกมิติมรดกนี้และพวกเจ้าก็ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยทรัพยากรมรดกต้องให้ข้า7ส่วนพวกเจ้า3ส่วน
นั่นทำให้บรรยากาศตกอยู่ในความตึงเครียดทันที ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าหากได้ยินเสียงกระดิ่งน้องหมาดังกิ้งกิ้งหรือได้ยินเสียงน้องหมานอนกรน เพราะยี่หนอจำเป็นต้องดูแลน้องหมาทั้งสองตัวด้วย เนื่องจากว่าไม่มีคนดูแล แต่ถึงยังไงก็ต้องขอขอบคุณคนที่รับฟังจนจบมาถึงตรงนี้เน้อ